สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับทางช่องทาง YouTube นะคะ หน้าเพจ Facebook ของเรานะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการจัดส่งสินค้านะคะ เป็นรถขุดคูโบต้านะคะ รุ่น เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่ง สาม นะคะ ตัวนี้ สาม ตันนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ สั่งซื้อปุ๊บจัดส่งทันทีเลยนะคะ ปลายทางอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ เอกสารเล่มทะเบียนครบนะคะ รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ อ่า พรุ่งนี้รอรับได้เลยนะคะ กับรถขุดคูโบต้าคันนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถไถรถคูโบต้านะคะ หรือว่ารถขุดนะคะ รถไถเดินตามนะคะ โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านเรานะคะ อยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สั่งซื้อออนไลน์ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนเลยนะคะ รอรับได้เลยนะคะ กับรถขุดคูโบต้าคันนี้นะคะ ปลายทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ